ไอ้ความผิดหวังที่มันซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่ามาแบบนั้นมันก็เหมือนเป็นภูมิต้านทานอย่างหนึ่งครับมันไม่ใช่แค่รวยแล้วเสกความสำเร็จได้เลย ความอัจฉริยะของเป๊ปเนี่ยแหละครับคือคุณสมบัติก้อนใหญ่ๆครับที่ทำให้ทีมทีมนี้ไม่หยุดอยู่กับที่ นอกจากจะได้แชมป์แล้วฟุตบอลของเป๊ปยังมีสไตล์ที่ชัดเจนครับและตัวอย่างที่มันเป็นรูปธรรมมันก็เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้แหละครับไม่ใช่แค่แชมป์เดียวแต่สามแชมป์ครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
เครื่องดื่มสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์พญานาคพร้อม ซ่าสดชื่น มีถั่งเช่าสกัด
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับไปเข้ามาแล้วฝากไว้ก่อนเลยนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งครับให้กับ Main Stand Thailand ของเรานะครับแล้วก็ตอนนี้มีฟีเจอร์ Super Thanks รองรับในการสนับสนุนโดยตรงให้กับช่องของเรานะครับ แน่นอนครับความยิ่งใหญ่ของแมนเชสเตอร์ ซิตี้ซีซั่นนี้คงมีเรื่องราวแล้วก็แง่มุมให้มันพูดถึงเนี่ยอีกมากมายครับซึ่งต้องยอมรับครับว่าเป็นเป็นปีประวัติศาสตร์จริงๆครับมันเรียกได้ว่าเป็นการก้าวข้ามกำแพงใหญ่ๆเป็นการปลดล็อกเป็นการล้างคำสาปเป็นการอะไรก็ตามแต่ครับแต่ในความหมายเดียวกันก็คือซิตี้ทำได้แล้วครับพวกเขาสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการเป็นทริปเปิลแชมป์สามถ้วยใหญ่พรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพและ ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งแน่นอนครับกว่าจะเดินทางมาถึงวันนี้เนี่ยต่อให้จะถูกพูดถึงว่าเป็นทีมที่มีงบประมาณในการสร้างซื้ออย่างไม่อั้นอย่างไม่มีขีดจำกัดแต่เครดิตเราก็ต้องยอมรับถึงความเก่งกาจความอัจฉริยะความมุ่งมั่นความพยายามทุกสิ่งอย่างของทุกคนที่เกี่ยวข้องวันนี้คงมาพูดคุยเพื่อเป็นการชื่นชมแล้วกันครับเบื้องลึกเบื้องหลังของการปลดล็อกครั้งสำคัญบนหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในนี้พร้อมๆกันนะครับแต่ก่อนที่จะลุยกันนะครับช่วงปิดฤดูกาลแบบนี้เหมือนเป็นช่วงพักฟื้นเป็นช่วง ทำให้ร่างกายนั้นกลับมาพร้อมเตรียมตัวที่จะลุยดูฟุตบอลดึกดึกดื่นดื่นในช่วงเปิดฤดูกาลอีกครั้งหนึ่งซึ่งผมก็มีตัวช่วยดีๆมาแนะนำครับตรงนี้เลยครับฝากไว้ด้วยครับเครื่องดื่มสมุนไพรพญานาคและพญานาคพร้อมนะครับให้ทั้งความสดชื่นตื่นตัวซ่าบำรุงกำลังมีสมุนไพรอัดแน่นเต็มขวดครับและไม่มีแอลกอฮอล์และโดยเฉพาะช่วงนี้ถ้าใครแบบเดินทางบ่อยๆนะฮะขึ้นรถลงเรือไปเหนือไปใต้ทั่วประเทศไทยแล้วแล้วก็ถ้ารู้สึกอ่อนเพลียรู้สึกง่วงรู้สึกเหนื่อยสามารถแวะเติมพลังพญานาคกันก่อนได้เลยนะครับที่ร้านสะดวกซื้อจิฟฟี่ทั่วประเทศไทยที่สำคัญช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นดีๆมาฝากด้วยนะครับซื้อคู่สุดคุ้มครับพิเศษเลยนะครับสองขวดเพียงแค่ยี่สิบห้าบาทจากราคาเต็มสามสิบบาทนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ครับรวมถึงสามารถสะสมเลขแต้มพญานาคได้ที่ ไลน์ แอดพญานาคด้วยนะครับสะสมแต้มเอาไว้เพื่อสามารถเอาไปแลกของรางวัลจากทางพญานาคได้อีกด้วยฝากไว้ด้วยนะครับชูกำลังพลังพญานาคอร่อยกว่าซ่าสดชื่นดีกว่าด้วยสมุนไพรครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครับในปี สองพันแปด เมื่อชีคมันซูบินซาเยดอัลนายานนะครับสมาชิกราชวงศ์แห่งอาบูดาบีของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เข้ามาเทคโอเวอร์ซื้อสโมสรแมนซิตี้มันคือการเปลี่ยนถ่ายครั้งสำคัญบนหน้าประวัติศาสตร์ของฟุตบอลอังกฤษได้เลยครับรวมถึงภาพรวมใหญ่ๆของวงการพรีเมียร์ลีกก็เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเพราะการทุ่มเงินลงทุนมหาศาลนั่นแหละครับดึงนักเตะฝีเท้าดีๆกุนซือระดับแถวหน้าของโลกมาร่วมทีมชนิดที่เราเห็นกันอยู่บ่อยครั้งหรือเกือบๆทุกฤดูกาลด้วยซ้ำทำให้แมนซิตี้นั้นยกระดับตัวเองอย่างรวดเร็วครับกลายมาเป็นทีมแนวหน้าของลีกอังกฤษและก็ไล่ล่าความสำเร็จเป็นว่าเล่นครับเริ่มแต่การปลดล็อกคว้าแชมป์ถ้วยหลักได้นั่นคือ เอฟ เอ คัพในฤดูกาล สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด นั่นคือการปลดล็อกครั้งแรกครับคว้าแชมป์รายการหลักในรอบ สามสิบห้า ปีจากนั้นก็เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกครับแชมป์ลีกสูงสุดที่พวกเขาทำได้ในปี สองพันสิบสอง ซึ่งก็รอคอยมานานถึง สี่สิบสี่ ปีตามมาด้วย trophy รายการนี้ครับอีก หก สมัยเช่นเดียวกับเป็นเจ้าพ่อบอลลีกครับในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมาครับเรือใบสีฟ้าคว้าแชมป์ไปถึง หก สมัยถ้วยภายในประเทศเนี่ยบางปีแมนซิตี้กวาดทุกแชมป์ครับพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพ ลีกครับแต่มันก็กลายเป็นมาตรฐานที่ทุกคนคาดหวังไว้อยู่แล้วและก็มองไปที่เป้าหมายใหญ่ครับซึ่งเป็นด่านทดสอบสำคัญที่ซิตี้ยังไม่เคยทำได้นั่นคือถ้วยยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไม่ว่าจะปรับเปลี่ยนแบบไหนจะเปลี่ยนโค้ชกี่คนซิตี้ก็ยังไปไม่ถึงฝั่งฝันครับจนความหวังก้อนใหญ่ๆมันมาถึงก็ตอนที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาเข้ามารับงานในซัมเมอร์ สองพันสิบหก นั่นแหละครับนี่คือยอดโค้ชแห่งยุคครับเคยมีประสบการณ์ความสำเร็จสร้างบาร์เซโลนาให้กลายเป็นทีมไร้เทียมทานกลายเป็นทีมที่มาจากต่างดาวย้ายไปอยู่กับไบเยิร์นมิวนิกก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับตามมาตรฐานของเสือใต้แต่กับถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นคือสิ่งที่เขารอคอยมาเช่นกันเพราะทุกๆฤดูกาลเนี่ยนะครับซิตี้ก็อยู่ในกลุ่มบรรดาหัวแถวครับของการเป็นตัวเต็งที่จะเป็นเจ้ายุโรปแต่สุดท้ายก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันครับมันจึงเริ่มมีการพูดถึงหรือการประเมินครับว่าตั้งแต่ย้ายออกมาจากบาร์ซ่านะครับเป๊ปไม่เคยไปถึงแชมป์ยุโรปได้อีกเลยมันจึงกลายเหมือนเป็นปมเล็กๆครับและมันก็ค่อยๆใหญ่ขึ้นเพราะความคาดหวังมันมาทุกปีด้วยศักยภาพของแมนซิตี้ทุกคนเชื่อมั่นว่าไปถึงได้แต่ทำไมมันยังไปไม่ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับใกล้เคียงมากๆเป๊ปพาซิตี้นั้นเข้าชิงชนะเลิศเจอกับเชลซีครับแต่ว่าสุดท้ายนะครับโดนทีเด็ดจากทางไคฮาเวิร์ดกลายเป็นประตูชัยให้กับสิงโตน้ำเงินครามคว้าแชมป์ยุโรปไปได้เรียกได้ว่าผิดหวังอย่างรุนแรงครับถึงขั้นมีหลายๆสื่อออกมาพูดถึงครับว่าถ้าไปไม่ถึงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเราสามารถพูดได้ไหมว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลานั้นล้มเหลวกับแมนซิตี้ตรงประเด็นนี้ครับเป๊ปเคยให้สัมภาษณ์ก่อนเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ซึ่งก็หลังจากแพ้เชลซีในนัดชิงนั่นแหละครับเขาบอกว่าเราอยากคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกไม่มีใครรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นกับผู้จัดการทีมคนอื่นและนักเตะคนอื่นผู้คนพูดว่าถ้านักเตะชุดนี้หรือว่า เป๊ป กวาร์ดิโอลาคนนี้ไม่ได้แชมป์ยุโรปพวกเขาถือว่าล้มเหลวผมไม่เห็นด้วยกับเรื่องตรงนี้เรารู้ว่าทุกอย่างมันยากแค่ไหนกับการไปถึงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ในทางกลับกันนะครับไอ้ความผิดหวังที่มันซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่ามาแบบนั้นมันก็เหมือนเป็นภูมิต้านทานอย่างหนึ่งครับและก็เป็นบทเรียนให้เรือใบสีฟ้าลำนี้ครับค่อยๆเติบโตขึ้นแน่นอนครับความอัจฉริยะของเป๊ป กวาร์ดิโอลานั้นคงไม่ต้องพิสูจน์อะไรมากมายเราเห็นอยู่แล้วครับโดยเฉพาะในเรื่องของการพัฒนาการทดลองการเติบโตขึ้นในระบบในแท็กติกและเต็มไปด้วยความยืดหยุ่นคาดูนอัลมูบารักนะครับประธานสโมสรของแมนซิตี้เนี่ยเคยกล่าวถึงเป๊ป กวาร์ดิโอลาไว้บอกว่าเขามีส่วนสำคัญอย่างมากต่อความสำเร็จและโครงสร้างขององค์กรนี้ภายใต้การนำทีมของเขาทีมชุดใหญ่ของเราประสบความสำเร็จมากมายในขณะที่เราลงเล่นและพัฒนาอย่างต่อเนื่องสไตล์ฟุตบอลของซิตี้ก็เป็นที่ชื่นชมจากทั่วโลกเช่นเดียวกับแฟนซิตี้ทุกคนนอกจากจะได้แชมป์แล้วฟุตบอลของเป๊ปยังมีสไตล์ที่ชัดเจนครับและตัวอย่างที่มันเป็นรูปธรรมที่เห็นทั้งการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแนวความคิดเปลี่ยนทฤษฎีเปลี่ยนระบบเปลี่ยนแท็กติกมันก็เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้แหละครับไม่ใช่แค่แชมป์เดียวแต่สามแชมป์ครับชัดเจนที่สุดก็คือการปรับเปลี่ยนวิธีการยืนตำแหน่งครับจากก่อนหน้านี้เป๊ปน่าจะเป็นหนึ่งในคนแรกๆครับที่นำเอาแท็กติกการขยับฟูลแบ็กเข้ามายืนมิดฟิลด์เราได้เห็นผลงานจากซีซั่นก่อนนะครับทั้งจาวกานเซโลหรืออเล็กซานเดอร์ซินเชนโกแต่มาปีนี้ครับด้วยสถานการณ์หรืออะไรก็ตามแต่เป๊ปตัดสินใจปรับเปลี่ยนอีกครั้งฟูลแบ็กไม่ต้องก็ได้แต่เลือกที่ใช้เซนเตอร์ฮาฟที่สามารถขยับไปเล่นด้านกว้างได้ตามข้างที่ถนัดอย่างมานูเอล อาคันจีครับก็ยืนเป็นเซนเตอร์ฮาฟฝั่งขวาที่สามารถ cover ในเกมรับทางแบ็คขวาได้เนธานอาเก้ครับเป็นเซนเตอร์ฮาฟฝั่งซ้ายที่ขยับไปเล่นเกมรับ cover ทางฝั่งซ้ายได้แล้วก็ใช้รูเบน ดิอาสนี่แหละครับปักหลักตรงกลางที่เด็ดก็คือการค้นพบอีกหนึ่งศักยภาพของจอห์น สโตนนั่นแหละครับจากปกติเล่นเซนเตอร์ฮาฟแบ็คขวาบ้างแต่คราวนี้เนี่ยจอห์น สโตนถูกขยับขึ้นมาครับเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์เคียงข้างกับโรดี้แล้วก็ใช้ประโยชน์ในเรื่องของการความแม่นยำความแน่นอนในการผ่านบอล แล้วก็เซนส์ในการพาตัวเองไปอยู่ในพื้นที่ที่มันถูกต้องปรากฏว่าสโตนเป็นเหมือนหนึ่งในอาวุธลับของเป๊ปกับซีซั่นนี้เลยครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลงานที่มันเกิดขึ้นกลายเป็นแท็กติกสำคัญครับโดยเฉพาะในเกมใหญ่ๆที่สามารถตัดสินอนาคตได้เอาแค่ในเวทีแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับการผ่านมาทั้งบาเยิร์นมิวนิกในรอบแปดทีมสุดท้ายรวมถึงหักด่านเรอัลมาดริดในรอบรองชนะเลิศก็มาจากแท็กติกนี้ที่มีส่วนสำคัญและผลลัพธ์ที่มันออกมาก็ชัดเจนครับเกมรุกมีมิติมากขึ้นให้อิสระในแดนกลางทั้งหมดเลยครับโดยเฉพาะเควิน เดอ บรอยน์อิลคาย กุนโดกันหรือตัวริมเส้นครับแจ็คเกริชหรือเบร์นาร์โดซิลวาหรือริยาดมาเรสเองก็ตามแต่มันทำให้พอมีอิสระบรรดาแนวรุกทั้งหลายแหล่ก็มีความหลากหลายขึ้นเรียกได้ว่ามาครบองค์ประชุมครับทั้งพื้นที่แคบๆในพื้นที่สุดท้ายในกรอบเขตโทษลูกยิงไกลความสมดุลนี้ครับมันยังส่งผลมาถึงการเล่นเกมรับด้วยอย่างเช่นถ้าในจังหวะการเซตเกมรุกใช่ไหมฮะมันก็จะกลายเป็น สาม สอง สี่ หนึ่ง โดยมีสโตนกับโรดรีเนี่ยยืนเป็นสองคนมิดฟิลด์แต่ในขณะการเล่นเกมรับครับทุกคนก็จะรู้โดยอัตโนมัติจะถอยลงมาครับกลายเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง ทันทีหนึ่งในจิ๊กซอว์สำคัญก็คือจอห์น สโตนอีกแล้วครับที่ต้องถอยลงมาเล่นเซนเตอร์ฮาฟเคียงข้างกับรูเบน ดิอาสและตรงกลางด้านบนส่วนใหญ่ก็จะเป็นอิลคาโกโดกันครับที่ต้องถอยลงมาช่วยโรดรีอีกแรงหนึ่งมันเหมือนทุกคน ถูกฝึกปรือหรือกำหนดทิศทาง แล้วก็ซ้อมอย่างแบบเข้มข้นครับจนทำให้ทำงานได้โดยอัตโนมัติ ความอัจฉริยะของเป๊ปเนี่ยแหละครับคือคุณสมบัติก้อนใหญ่ๆครับที่ทำให้ทีมทีมนี้ไม่หยุดอยู่กับที่ พัฒนาต่อเนื่องทดลอง หาแผนใหม่หาแท็กติกใหม่ และใช้งานได้อย่างคุ้มค่า สร้างผลประโยชน์ให้กับทีม ซึ่งมันก็ออกดอกออกผลมาเป็นรูปธรรมในการคว้า สาม แชมป์อีกหนึ่งข้อที่ถูกพูดถึงก็คือเรื่องของงบประมาณ ทุกคนรู้ดีครับว่าแมนซิตี้นั้นกลายเป็นทีมที่ร่ำรวยจากเจ้าของสโมสร แต่สิ่งหนึ่งที่ซิตี้ทำให้เห็นถึงความแตกต่าง เพราะเอาเข้าจริงๆเนี่ยบนโลกใบนี้นะครับทีมฟุตบอลที่มีเจ้าของร่ำรวยเนี่ยมันก็มีอีกมากมายครับอาจจะไม่รวยเท่ากับแมนซิตี้ครับแต่สุดท้ายมันอยู่ที่วิธีการใช้เงินต่างหากคุณฉลาดเพียงพอหรือเปล่า ฉลาดซื้อฉลาดขายฉลาดสร้างหรือเปล่า และกล้าตัดสินใจในการเปลี่ยนแปลง ปีแรกที่เป๊ปเข้ามา สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด ซิตี้จบฤดูกาลด้วยมือเปล่านะครับไม่มีแชมป์เลย แล้วเขาก็เริ่มสร้างแนวรับชุดใหม่ครับไล่ตั้งแต่ ฟูลแบ็กเซนเตอร์ฮาฟรวมถึงผู้รักษาประตู มูลค่ารวมหลายร้อยล้านปอนด์ครับ แต่มันก็คุ้มค่า เพราะนั่นคือโครงสร้างสำคัญที่เป็นรากฐานครับ ที่ทำให้ทีมนั้นมีความเสถียร มีผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าได้อย่างยอดเยี่ยมเอเดอร์สัน มีปราการหลังที่เข้ามาแล้วกลายเป็นผู้นำของทีมได้อย่างรูเบน ดีอาส มีคลายวอลเกอร์ที่เล่นได้หลากหลาย ทั้งฟูลแบ็กวิงแบ็กเซนเตอร์ฮาฟฝั่งขวา แล้วมันก็ต่อยอดไปถึงคนอื่นๆครับ หรือกับซีซั่นนี้ครับ จริงๆ การเปลี่ยนแปลงก็ไม่น้อยนะครับ มีนักเตะตัวหลักหลายคนย้ายทีมออกไป แต่เป๊ปก็พยายามปรับในสิ่งที่เขามีเนี่ยให้มันเกิดความสมดุลมากที่สุด ให้มันเกิดประสิทธิภาพมากที่สุด นี่นั่นคือการดึงเอาเออร์ลิง บราฮาลันด์เข้ามา ด้วยราคาเป็นค่าฉีกสัญญานะครับราวๆ ห้าสิบเอ็ดจุดสอง ล้านปอนด์ซึ่งถ้ามองมูลค่าแล้วถือว่าไม่แพงครับกับคุณภาพนักเตะอย่างเออร์ลิง บราฮาลันด์ที่ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในหัวหอกแห่งอนาคตพิสูจน์ได้เห็นมาแล้ว โดยเฉพาะบนเวทีลีกอย่างบุนเดสลีกาแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนในแท็กติกการเข้าทำซึ่งฮาลันด์ก็พิสูจน์อย่างชัดเจนที่สุดครับดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกครับสามสิบหก ประตู นักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของพรีเมียร์ลีกนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีของพรีเมียร์ลีกนอกจากนี้ยังเพาะบ่มบรรดานักเตะที่มีอยู่แล้วนะอย่างเช่นแจ็ค กรีลิชครับซีซั่นก่อนมาพร้อมกับความกดดันด้วยมูลค่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ซึ่งถือว่ายังไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ แต่พอซีซั่นนี้ครับโอกาสมากขึ้น แล้วเขาก็ตอบแทนความไว้วางใจครับกลายเป็นหนึ่งในตัวหลักของเป๊ป กวาร์ดิโอลาทำไป สิบเอ็ด แอสซิสต์ยิง ห้า ประตู หรือตัวใหม่อย่างมาเนโอคานยีก็ได้ครับ อันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในดีลที่ผมชื่นชมมากๆอาคานยีเข้ามาพร้อมกับคำปรามาสหลายๆอย่างครับเพราะผลงานกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ถามว่าดีไหมดีครับ ดีในระดับหนึ่ง แต่ก็ยังมีบางช่วงบางตอนหรือบางแมตช์ที่เห็นข้อผิดพลาด แต่พอมาอยู่ในมือของเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับ ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยครับ เขาทำให้คันจีนั้นกลายเป็นกองหลังแบบ all around เลยครับ เล่นได้ทุกตำแหน่งในแนวรับ ตั้งแต่เซนเตอร์ฮาฟแบ็กขวา แบ็กซ้าย เซนเตอร์ฝั่งขวา เซนเตอร์ฝั่งซ้ายทำมาหมดแล้วครับ การเสริมทัพที่ถูกจุดฉลาดในการลงทุน พร้อมกับการพัฒนาในภาพรวมทั้งหมดของทุกคนครับ มันจึงทำให้ ความสมดุลเกิดขึ้น ในขณะทีมที่เรามองเห็นนะในชุดสามแชมป์เนี่ยนักเตะทีมชุดใหญ่ที่ถูกใช้งานอยู่บ่อยๆเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสาม คนครับถ้าตัดในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับเอเดอร์ซอนมือหนึ่งออเตก้ามือสองสกอตต์คาร์สันมือสามแล้วก็รวมถึงบรรดาเด็กดาวรุ่งที่เติบโตขึ้นมาและยังไม่ค่อยมีโอกาสมากนะแต่เป็นกำลังสำคัญในอนาคตแน่ๆอย่างริโก รูอิสโคพาเมอร์หรือแม้แต่เซโกโกเมสที่เข้ามานั่นหมายความว่าซิตี้มีกลุ่มก้อนในการใช้งานแบบทดแทนกันได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราวๆ สิบหกถึงสิบเจ็ด คนซึ่งเป็นจำนวนตัวเลขที่ถามว่าเยอะไหมไม่เยอะนะครับแต่ผลงานมันพิสูจน์แล้วครับว่า สิบหก สิบเจ็ด คนนี้หมุนเวียนกันได้อย่างลงตัวมากๆทุกคนนั้นเรียกได้ว่าสามารถพร้อมใช้งานหยิบจับคนไหนลงมาก็ทำผลงานได้ตามมาตรฐานนั่นคือเครดิตก้อนใหญ่เลยครับที่ต้องยกให้กับเป๊ป กวาร์ดิโอลาและทีมงานทุกคนครับที่ช่วยฟูมฟักพัฒนาทีมทีมนี้เนี่ยให้มันเติบโตต่อยอดขึ้นโดยที่ไปพร้อมๆกันตรงนี้แหละครับที่มันสามารถพูดได้ว่าเป็นความหมายของคุณภาพเชิงลึกอย่างแท้จริงเพราะคุณภาพเชิงลึกไม่ใช่ตัวจำนวนครับไม่ใช่ว่าคุณต้องมีนักเตะเท่านี้เท่านี้เท่านี้ถึงจะพอแต่มันอยู่ที่คุณภาพของตัวนักเตะเหล่านั้นนะครับว่าสามารถทดแทนกันได้อย่างลงตัวจริงๆหรือเปล่าในนัดชิงชนะเลิศครับอย่างที่เห็นเอาเข้าจริงๆแมนซิตี้ก็ไม่ได้อยู่ในเกมที่ที่เหนือกว่าอินเตอร์มิลานอะไรขนาดนั้นซึ่งส่วนหนึ่งต้องชื่นชมทางทัพงูใหญ่นะครับของซิโมเน่ อินซากีที่มาพร้อมมากๆการแพ็คแดนกลางสู้อย่างสนุกสนานมากครับโบรโซวิช บาเรล่า ชาราโนกรูมีช่วงครึ่งทางของครึ่งแรกเนี่ยทำได้ดีมากๆครับกลายเป็นฝั่งของซิตี้เองด้วยซ้ำที่ออกอาการแบบกดดันเกรงกันไปบ้างแต่เมื่อเซตจังหวะได้ความลงตัวมาความคุ้นเคยมามันก็เริ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนครับและไอ้ความเป็นทีมเนี่ยแหละครับซิตี้ไม่จำเป็นต้องมีซูเปอร์สตาร์เพราะทุกคนนั้นอยู่ในระดับเทพหมดแล้วต่อให้เออร์ลิง บราฮาแลนด์เป็นดาวซัลโวของทีมครับห้าสิบสามนัดทุกรายการยิงห้าสิบสองประตูแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าฮาแลนด์นั้นจะเป็นทุกอย่างของทีมโดยเฉพาะในเกมสำคัญสำคัญถึงแม้ว่าจะไม่ได้ยิงประตูครับแต่ก็มีคุณภาพอย่างอื่นที่เข้ามาทดแทนเช่นแผนการถอยลงมาเชื่อมเกมในแดนกลางมันถูกเรียกว่าฮาแลนด์ drop มาในฐานะกองหน้าตัวเป้าก็จริงก่อนหน้านี้ตอนที่โด่งดังกับเรดบูลซาลบวกหรือโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ภารกิจหลักของเขาคือการยิงประตูแต่พอมาอยู่ในมือของเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับความหลากหลายเพิ่มเติมมากขึ้นลงมาพักบอลได้ลงมาเชื่อมเกมได้มันยิ่งเพิ่มเติมคุณภาพรอบด้านของฮาลันด์หรือในเกมที่มันแบบตื้อๆตันๆครับจู่ๆ playmaker คนสำคัญอย่างเควิน เด บรอยน์บาดเจ็บฝันร้ายตามมาอีกแล้วแต่พอใช้ฟิลโฟเดนลงไปครับโอเคครับมันก็มีจะมีความแตกต่างแต่สิ่งที่โฟเดนเพิ่มเติมได้ก็คือความปราดเปรียวความเร็วการพาตัวเองไปอยู่ในพื้นที่สุดท้ายได้หรือแม้กระทั่งประตูชัยที่เกิดขึ้นครับเราก็จะเห็นความเข้าใจซึ่งกันและกันครับและการอยู่ในพื้นที่ที่มันเหมาะสมบอลไล่เลียงมาตั้งแต่ฝั่งซ้ายข้ามมาฝั่งขวาอาคารยี่แทงให้บาร์โรซินวาแล้วพอตบเข้ามากลางครับหน้ากรอบเขตโทษก็กลายเป็นพื้นที่ที่มันเหมาะสมของโรดี้ที่พาตัวเองเข้าไปอยู่ตรงนั้นได้ประตูนั้นผ่านกระบวนความคิดมาทุกอย่างแล้วครับน้ำหนักทิศทางเบียดเสาที่ที่อังเดรโออาน่านั้นหมดสิทธิ์ด้วยประการทั้งปวงซึ่งมันก็เป็นประตูปลดล็อกครับที่ทำให้ซิตี้นั้นไปถึงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกพวกเขากลายเป็น ทีมที่ แปด ครับที่สามารถทำทริปเปิลแชมป์ได้ในลีกของยุโรปก่อนหน้านี้มี เจ็ด ทีมครับ กลาสโกว์เซลติก หนึ่งเก้าหกเจ็ด อายักซ์อัมสเตอร์ดัม หนึ่งเก้าเจ็ดสอง พี เอส วี ไอน์โฮเฟน หนึ่งเก้าแปดแปด แมนยูไนเต็ดครับ หนึ่งเก้าเก้าเก้า บาร์เซโลนานี่ได้ สอง ครั้ง สองพันเก้า และ สองพันสิบห้า อินเตอร์มิลาน สองพันสิบ รวมถึงบาเยิร์นมิวนิกที่ได้ สอง ครั้งเช่นกัน สองพันสิบสาม กับ สองพันยี่สิบ จนกระทั่งมาถึงคิวของแมนซิตี้ในปีนี้ นี่คือการเป็นเจ้ายุโรปครั้งแรกครับนับตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรมาในปี หนึ่งแปดแปดศูนย์ ที่สำคัญครับด้วยเกียรติยศศักดิ์ศรีซิตี้สามารถขึ้นมาเทียบเคียงกับเพื่อนร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะทัพปีศาจแดงเนี่ยเคยทำทริปเปิลแชมป์ได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งเวลานั้นเนี่ยซิตี้ยังจมปลักอยู่ในลีกวันนะครับกำลังแบบตะเกียกตะกายขึ้นมาสู่แชมเปี้ยนชิพเท่านั้นเองถ้ามองถึงตรงนี้เป็นการเดินทางที่น่าชื่นชมและพยายามอย่างต่อเนื่องครับมันไม่ใช่แค่รวยแล้วเสกความสำเร็จได้เลยแต่ทุกอย่างมันต้องมีขั้นตอนและวิธีการทำงานที่มันหนักหน่วงเข้มข้นเพื่อเดินไปข้างหน้าแน่นอนครับสามแชมป์ในปีนี้มันทำให้พวกเขานั้นสามารถยืนตระหง่านบนบัลลังก์และมาพร้อมกับเกียรติยศรวมถึงประวัติศาสตร์ของตัวเองนั่นคือเรื่องราวการต่อสู้ของทีมฟุตบอลทีมหนึ่งครับที่ฝ่าฟันมาจนกระทั่งสร้างปรากฏการณ์ได้สำเร็จสิ่งที่มันน่าสนใจมากกว่านั้นก็คืออนาคตหลังจากนี้ครับบางคนบอกว่านี่คือถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะครับการคว้าสามแชมป์มันเป็นเรื่องยากมากๆครับแต่กับยอดโค้ชที่ยังต้องเดินหน้าต่อเนื่องอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาบางทีมันอาจจะเป็นความท้าทายก้อนใหม่ๆก็ได้ครับหลังจากนี้เราอาจจะได้เห็นอะไรที่มันไม่เคยเกิดขึ้นในโลกของลูกหนังซึ่งบางทีมันก็อาจจะมาจากการเดินเครื่องของแมนซิตี้รอติดตามแล้วกันครับ เอามาฝากสาวกเรือใบสีฟ้านะครับซิติเซนทุกคนนะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ครับถึงความยิ่งใหญ่นะตรงนี้นะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับเครื่องดื่มสมุนไพรพญานาคและพญานาคพร้อมนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ